ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู
อย่านะคะอย่านะคะ
สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้า วันนี้อยู่กับแอมแซบซับซีซีซีเพจจี๊ดจี๊ดถึงใจนะจ๊ะ เกมนี้ไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะกับ Prosperity Fortune Tree ต้นไม้ภาคสองนะคะ มันมีภาคหนึ่งด้วย ต้นไม้นี่นั่น ตอนนี้เราอยู่กับภาคสองนะที่เป็นภาคใหม่สุดตะแรดแตดแตด ตะแรดแตดแตด ตะแรดแตดแตด ปั่นให้มันลงเองเกมนี้อย่าซื้อนะลูกไม่ค่อยคุ้ม โบนัสใช้สามตัวนะครับนะครับ ไหลไป มาเลยครับก็มาเลยครับลูกเพ่ พี่คิดว่าผมจะกลัวพี่หรือไง ไปเด้เอฟเฟกต์คูณห้า เกมนี้ปั่นข้างนอกจะเหมือนกับมาจองเวนนะคะ แต่เข้า free game เป็นอีกอย่างหนึ่งเลย พลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีน โอ้ยเห็นตะขอบ มึงนี่มันกวนส้นตีนอีมาจองด้วยนะ โอโอเอโอ เทเลทาบี เทเลทาบี เอ้ามาดิคูณสามโดนแน่นอนเอฟเฟกต์คูณห้าพี่ว่าไง ยังอยู่ครับคูณห้าไหลไปไหม ยังอยู่ใกล้เคียงกับจุดคุ้มทุนนะฮะไปกันต่ออยู่กับต้นไม้ภาคสองนะฮะ Prosperity Fortune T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  ย่อ เฮ้ยอะไรก่อน ถ้าเกิดซื้อนี่สงสัยจะตาย เพราะส่วนมากมันจะตายมันไม่ค่อยรอด ขาดทุนอยู่พันหนึ่งนะครับไปกันต่อ วายยังอยู่ เอ้ยมันก็ไหลดีอยู่แหม แต่ฟรีเกมยังไม่ลงครับ เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะโอ้ยลงเว้ย มึงโดนเด็ครับโดนแน่ เพราะว่าขาดทุนอยู่ไม่เท่าไหร่ จับดีมากลูก ลงที่สองร้อยด้วยอยู่กับแอมแซบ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 เหลืองไปไหน แซบซีเพจจีถึงจะแอมแซบเดี๋ยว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  จะจบแค่นี้ไม่ได้นะลูกเออรีบไป ถ้าได้เหลืองจะแบบปังปุริปุริปุริมากแดงครับ เงียบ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 ไปกันต่อครับสามแดงเป็นหนึ่งเหลืองครับเหลืองก็คือเหลืองครับ อยู่กับแซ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 บจับไม่ได้เหี้ยครั้งสุดท้ายอย่าหยุดอย่าหยุดไปไม่ไป อีจังไร มีกำไรสามพันไปกันต่อเลยครับ อยู่กับแซบนะฮะได้แล้วเอานะลูกนะเล่นไม่ได้มีเสียนะลูก ปากจะฉีกถึงลูหี พูดซุมเมอร์ว่าซุมเมอร์ ไป อยู่กับแอมซาแรบนะคะนะคะซาแรบซาแรบสเวปสเวปไปสเวปสเวปไป มันยังไม่ลงเลยอ่ะ <coughs> รูดถลายทะเลือกเถือกไถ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 แทดแทดคนละเกม มา คูณสามเงียบ ชักจะเริ่มไม่ถลายทะเลือกแล้วนะคะนะคะ ฟรีเกมจะแบบปังกุริให้กูหน่อยก็ไม่ได้เฮี้ยเฮี้ยจริง ไม่ลงเลยอีกตัวหนึ่งหนัก จังไร โย่ ยังไงคะยังไงคะ เอฟเฟกต์คูณสองเอฟเฟกต์คูณสามจบ อยู่ใกล้เคียงจุดคุ้มทุนนะคะแต่ขาดทุนอยู่อีสัตว์ ยังไงอะ ยังไงลูก จะตายห่าแล้วนะเอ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 อเออเออยัง ยังอีก ยังไม่ลงมาอีก วายทำอะไรได้ แล้วยังไงคะ ตอนข้างนอกก็ไม่ค่อยแดกนะ แต่ฟรีเกมนี่แหกมากกีแหก จะให้แค่สามพันจริงหรอ ให้อีกก็ได้นะลูก แก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาลแล้วมั้งกูนี่ แก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาลเหรอ ลงมาก็ไม่ปัง เอ้ย ลงอีกรอบสอง แต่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 ดีๆนะลูกไหว้ละกราบก็ได้เอา เฮียอย่าแดกเลย ขอร้อง ขอร้องละอย่าแดกเลย อุ๊ย เหลืองหลุด อย่าแดกเลยขอร้องเถอะ ไหว้ก็ได้เอา แดกกูไม่อร่อยหรอก กูไม่อร่อยหรอกกูแก่กูเนื้อเหนียวเหลืองครับ เหลืองมาอีกเหลืองมาอีกเหลืองมาอีกโอ้ยหลุด สองแดงครับสองแดงครับ สองแดงครับ ขอแดงอีกหนึ่งแดงเป็นหนึ่งเหลืองครับแดงครับแดง แดงครับแดง แดงอยู่ไหนลูกแดงไอแดงมันเป็นนักสู้อ้าว แดงลูกแดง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  ยังเหลืออีกครั้งนึงเว้ย เอ้ยยังอยู่เว้ย หามเอ้ยเยี่ยวเยี่ยวกระปริบหมดแล้ว แดงหลุด แดงทำอย่างนี้กับแม่ทำไมลูกแดง หนูแดงลูกหลุด แดงลูกแดงใครก็ได้ตอนนี้ช่วยกูก่อน หามึงเอ้ย เยอะ เยอะมาก ล้างวิเลจเลิกสิคะอยู่ทำเพี้ยอะไรล่ะ <laughs> ว้ายว้ายว้ายปังเฉยเลย <laughs> ฝากไปด้วยนะฮะแซบนะฮะได้แล้วเอานะลูกนะอยู่ทำอะไรล่ะลูกไปสิคะ เกมนี้อย่าซื้อนะลูกให้เน้นปั่นเองนะแล้วปังปังชิบหายไปดิ